คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณสามตัวบนตรงๆชุดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ สูตรนี้จะเดินมาให้ใหม่นะคะ เป็นจำนวนหกงวดนะคะ สูตรนี้ ลงมาให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะ โดยสูตรนี้นะคะ สูตรหลัก ร้อยและสูตรหลักหน่วยนะคะ เป็นสูตรที่เดินต่อมาจากงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วในสูตรนี้นะคะ จะอ้างอิงมาจากสูตรเสี่ยงโชครวยเจ็ดงวดนะคะ ส่วน เสี่ยงโชครวยเจ็ดงวดเนี่ย งวดที่แล้วหลัก ร้อยนะคะ มันเข้าที่เลขสองนะคะ หลักร้อยเข้าที่เลขสองและหลักหน่วยมันเข้าที่เลขแปดนะคะ งวดที่แล้วในสูตรนี้ แต่มันผิดที่หลักสิบนะคะ แอดมินก็เลยนำเฉพาะหลักร้อยและหลักหน่วยของสูตรเสี่ยงโชครวยนะคะ ก็จะใช้หลัก ร้อยและหลักหน่วยนะคะ ใช้หลักร้อยและหลักหน่วยเนี่ยนำมาเดินต่อนะคะ แต่ว่าหลักสิบเนี่ยในสูตรนี้แอดมินก็ เปลี่ยนชุดมานะคะสำหรับหลักสิบนะคะ แต่หลักร้อยและหลักหน่วยก็นำมาจากสูตรที่มันเดินต่อจากงวดที่แล้วนะคะ มาดู ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ หน้าตาที่ได้สำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยเส้นสีฟ้านะคะ สูตรที่สองหลักสิบจะใช้เส้นสีชมพู และสูตรที่สามหลักหน่วยจะใช้เส้นสีเขียวนะคะ หลักร้อยจะใช้หลักพันบวกหลักร้อยสองครั้งบวกสิบล่างนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ค่ะ หลักสิบนะคะ ใช้สิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกสิบหน้าครั้งที่สองผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งนะคะ สูตรที่สามสูตรหลักหน่วยนะคะ ใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้งนะคะ บวกหน่วยล่างบวกสิบหน้าครั้งที่สองผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกห้าบวกสองบวกหนึ่งค่ะ มาเริ่มคำนวณเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ หลักร้อยนะคะเจ็ดบวกสองบวกสองบวกแปด เจ็ดบวกสองบวกสองบวกแปดนะคะ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสอง ได้สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้าค่ะ สิบเก้านำเฉพาะเลขเก้านะคะมาบวกเลขคงที่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะเก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้าค่ะ เลขเด่นหลักร้อยนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งห้าต่อไปหลักสิบนะคะหกบวกศูนย์บวกเก้า หกบวกศูนย์บวกเก้านะคะ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้าค่ะสิบห้านำเลขห้านะคะมาบวกห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดค่ะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนี่จะเป็นเลขเด่นหลักสิบนะคะ และสูตรที่สามสีเขียวนะคะสองบวกสองบวกสามบวกเก้า สองบวกสองบวกสามบวกเก้านะคะสองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกนะคะสิบหกนำเฉพาะเลขหกตัวท้ายนะคะมาบวกหกบวกห้าได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ค่ะอันนี้เป็นเลขเด่นหลัก หน่วยนะคะ สูตรนี้นะคะแอดมินก็จะนำมาจับคู่ชุดให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะได้คู่ชุดดังนี้นะคะ ก็จะเป็น เป็นคู่ชุดปักหลักนะคะปักหลักนะคะไม่ต้องกลับนะคะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสาม ก็จะได้เลขเด่นคือ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ในชุดศูนย์นะคะ ต่อไปชุดหนึ่งนะคะ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสี่ และสูตรหลักหน่วยนะคะ ห้าห้าหนึ่ง ห้าห้าสาม ห้าห้าสี่ ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสี่ ห้าแปดหนึ่งห้าแปดสามและห้าแปดสี่นะคะ สูตรนี้นะคะถ้าเพื่อนๆนำมาตัดเลขดับนะคะ ดับบนทุกหลักของแอดมินนะคะดับบนก็จะเป็นสูตรเลขดับคือเลขสามหกเก้านะคะสำหรับสูตรเลขดับถ้าตัดเลขดับนะคะเพื่อนๆก็ตัดเลขสามออกไปนะคะ สามก็คือเลขดับนะคะถ้าตัดเลขดับก็คือชุดที่มีเลขสามเนี่ยเราก็ตัดออกนะคะ ถ้าใครชอบก็เก็บไว้นะคะ ที่กากบาทสีแดงไว้ข้างหลังนะคะก็คือตัดดับนะคะถ้าตัดดับแล้วมันก็จะเหลือแถวนี้นะคะ เหลือแถวนี้ แถวนี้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 แล้วก็แถวนี้นะคะถ้าตัดเฉพาะเลขดับนะคะดับบนทุกหลักนะคะ ส่วนเลขดับประจำหน่วยนะคะมันไม่ตรงกับเลขดับประจำหน่วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัดดับนะคะถ้าลองนำมาชนนะคะ แอดมินก็นำมาชนกับสูตรเด่นปักหลักร้อยบนโชคดีสิบเจ็ดงวดนะคะปักหลักร้อยบนของแอดมินนะคะ หลักร้อยของแอดมินได้เลข ศูนย์ห้าหกเก้านะคะศูนย์ห้าหกเก้าถ้านำมาชนกับหลักร้อยนะคะ นำมาชนกับหลักร้อยมันก็จะชนกันที่เลข ศูนย์และเลขห้านะคะสำหรับสูตรนี้นะคะศูนย์ ห้า หก เก้าก็จะชนที่เลขศูนย์และเลขห้านะคะ ปักหลักสิบบนนะคะปักหลักสิบบนสูตรปักโชคสิบแปดงวดนะคะเลขเด่นนะคะ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะคะถ้าชน นำมาชนนะคะมันก็ชนกับเลข ห้า แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ สูตรเด่นนะคะปักหลักหน่วยบนเพิ่มทรัพย์สิบแปดงวดนะคะเพิ่มทรัพย์สิบแปดงวดนะคะก็จะชนกับเลขเด่นคือสี่ ห้า หก เก้านะคะในสูตรนี้มันก็จะชนกันที่เลขสี่นะคะ มันก็จะมีเลขเด่นที่ชนกันนะคะก็คือเลขศูนย์ ห้า สี่นะคะศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด สี่ อันนี้ก็คือที่ชนกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ชนกันกับสูตรเลขชนกันกับสูตรเลขเด่นนะคะเลขเด่นปักหลักที่แอดมินนำมาลงนะคะ มันก็จะชนกับ คู่ชุดคู่นี้นะคะ ถ้าชนเพิ่มนะคะ ชนกับสูตรเลขเด่นบนสองสูตรท้าชนสิบแปดงวดนะคะชุดที่หนึ่ง เลขเด่นที่ชนมันก็จะชนกับเลขแปดและเลขเจ็ดนะคะ และสูตรที่สองท้าชนยี่สิบเอ็ดงวดนะคะมันก็จะชนกันที่เลขหนึ่งเลขหกเลขแปดนะคะ มันก็เท่ากับว่ามันก็จะมีเลขที่เพิ่มมา อีกหนึ่งเลขที่น่าสนใจนะคะก็คือเลขแปดนะคะ ถ้าเพิ่มเลขแปดมานะคะก็จะเป็นศูนย์ แปด สี่ นี่นะคะก็เพิ่มมา และ ห้า แปด สี่นะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะตัวที่แอดมินไม่ได้ไฮไลท์มันก็อาจจะมาก็ได้นะคะ ค่ะแล้วในสูตรนี้นะคะถ้าเป็นจับแค่สองตัวนะคะก็จะได้ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะคะแปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่นะคะถ้าจับแค่สองตัวนะคะ เด่นชนก็จะมีนี่นะคะห้าสี่ เจ็ดสี่แล้วก็แปดสี่นะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางนะคะที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้นะคะเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ